2-3 ครั้ง
โอ้โห
แล้วก็เขาก็ไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว8 ครั้งตำรวจจะมาสันนิษฐานว่าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรอะไรมันก็ไม่ใช่เพราะบางครั้งที่เกิดเพลิงลุกขึ้นมาเนี่ยบริเวณนั้นไม่มีปลั๊กไฟ
อืม
นะฮะมันจะเกี่ยวเนื่องกับที่เจ้าของ บ้านเดิมเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแบบไม่ธรรมดาหรือเปล่า
ครับ
เขาจะ คนละแวกนั้นก็เชื่อเป็นเกี่ยวกับอาถรรพ์
อืมอืม
เจ้าของร้านจำหน่ายโลงศพคือคุณวิทูลชื่นจิต เราคุยเรื่องนี้สักหน่อย
ครับ
นะครับคุณวิทูลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณวิทูลนะตามข่าวเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะจำนวนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมันประมาณกี่ครั้งฮะ
ก็ตามที่แจ้งความไว้ก็ประมาณ8 ครั้งนะครับแต่ว่าที่เราไม่ได้แจ้งความคือช่วงหลังๆนี้เรารู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว มันก็ตกไปถ้ารวมกับแจ้งความก็ตกไปเกือบ40 ครั้งแล้วครับ
โอ้โห
เลยอันนี้เพลิงไหม้เล็กๆน้อยๆในร้านเหรอฮะ
ก็ถ้าเอาไม่ทันก็คือเป็นเพลิงใหญ่ครับ
อ๋อถึงถ้าไม่ดับก็ไหม้หมดอ่ะ
แต่ว่าเรารู้ทุกอย่าง
เหรอแล้ว
ครับผม
มันเกิดขึ้นจากอะไรฮะมันไหม้อะไรอย่างเช่นไหม้อะไรบ้างฮะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่า2-3 วันที่แล้วคือ มีพนักงานโทรไปบอกว่าไฟไหม้ที่บ้านผมก็รีบกลับมาเลยแล้วก็ เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาครับมีเปลวไฟลุกขึ้นเป็นลูกไฟลุกขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ
ไม่อะไรฮะ
เป็นส่วนมากจะเป็นพวกเสื้อผ้าพวกของที่ติดไปง่ายๆครับพวกตู้เสื้อผ้าอะไรพวกนี้
โอ้ อืม
แล้วตอนที่ไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ยตอนนั้นที่ไปแจ้งความเนี่ยอันนั้นแสดงไหม้ใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ไหม้อะไรฮะตอนนั้น
ก็ช่วงแรกนี้จะเป็นไหม้พวกอุปกรณ์จัดงานนะครับ
อืม
แต่ว่าเราก็มีตัวผู้ต้องสงสัยมีอะไรคนเห็นเหตุการณ์อะไรอยู่
ครับ
แต่ว่ามาช่วงหลังๆนี้คือเราไม่ทราบต้นเหตุต้นอะไรทุกอย่างครับ
ก็คือในร้านของคุณวิทูลเนี่ยก็มีไม้เยอะแหละใช่ไหมฮะเพราะว่า เขาเรียกทำโรงด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผมเป็นโรงงานผลิตด้วยครับ
เป็นโรงงานผลิตเลยนะฮะทำโรงก็มีไม้อะไรเศษวัสดุอะไรก็เยอะด้วยพวกชะแลกแลกเกอร์อะไรก็เยอะด้วยมัน
ครับผม ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
สูบบุหรี่หรือเปล่ามีลูกจ้างลูกน้องคุณวิทูลไปสูบบุหรี่
ไม่มีครับไม่มีครับผมเพราะว่าพนักงาน
มัน
คือคนที่สูบบุหรี่เขาจะไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับส่วนมากจะมีแต่พวก คนเป็นญาติพี่น้องที่หลังจากไฟไหม้ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มารวมตัวกันอยู่เนี่ยครับมาช่วยเหลือ
ก็คือตอนที่อยู่ลำปลายมาศก็จำหน่ายขายโรงอยู่แล้วก็เกิดเพลิงไหม้เหมือนกันเหรอฮะ
ครับอยู่ลำปลายมาศนี้จะเป็นการลอบวางเพลิงครับ
อันนั้นชัดเจน
อ๋อ
เป็นกลุ่
ว่ารอบวางเพลิง
มนายทุนคู่แข่งธุรกิจนี่นะครับแต่ว่าก็ยังคดีก็ยังอยู่ในชั้นตำรวจอยู่ครับผม
อืมอืม
โอ้เลยโอ้โหนี่มาเผาร้านเราเลยว่างั้นเถอะ
ครับใช่ครับก็รวมๆแล้วจากรวมกับลำปลายมาศมันก็ตกเกือบ40 กว่าครั้งนะครับผม
แต่ว่าที่ลำปลายมาศเนี่ยทางคุณวิทูลเชื่อว่าเป็นคู่แข่งทางธุรกิจ
คือ เป็นการครับผมเชื่อ เชื่อ 100% ครับว่าเป็นคนนะครับ
ครับแต่ว่าที่ใหม่เนี่ย
แต่ว่าอยู่ ครับผมแต่ว่าอยู่บุรีรัมย์นี้ช่วงแรกๆ7 8 5 6 7 ครั้งนี้คือ เรารู้ว่าเป็นคนแต่ว่าพอหลังจากว่าเรามันไหม้5 6 ครั้งแล้วเราคิดว่าเราป้องกันไม่ได้แล้วก็เลยมีการตั้งกล้องวงจรปิดอ้อมบ้านนะครับ
อืม
ล็อก
ถ้าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับมีแต่เปลวไฟขึ้นแต่ไม่มีอะไร
อ๋อในกล้องวงจรปิดเห็นเลยว่าอยู่ๆไฟก็ลุกขึ้นมาเลยฮะ
ก็มีการส่องลัดที่เกิดเหตุไว้นะครับคือที่เกิดมันจะมีทางเข้าแค่ทางเดียว
ฮะ
แต่ว่ากล้องนี้ก็ส่องตัดหน้าที่เกิดเหตุไว้ ก็มีแต่คนของเราวิ่งเข้าไปดับไฟครับแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
อ้าว
โอ้
แล้วติดกล้องไว้กี่ตัวฮะ
ติดไว้5 ตัวครับผม
ครับ
โอ้เหรอฮะ
ดูจากในกล้องนี่ฮะดูจากในกล้องนี่เห็นชัดเจนเลยใช่ไหมว่าภาพที่ปรากฏเนี่ยอยู่ๆไฟมันก็ลุกขึ้นมา
อ้อมบ้านครับ ก็เราไม่ได้จับจุดที่ไฟไหม้ครับเราจับ ลัดจุดที่จะเข้าไปหาที่ไฟไหม้ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
คือเราเป็นการป้องกันว่าเพราะว่าข้างในมันจะมีที่ให้จุดเดียวครับแต่มันจะมีทางเข้าทางเดียวเราก็คือเราก็ตั้งกล้องรับไว้ครับผม
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเข้าไปจุดไหนของบ้านอย่างนี้ครับ
อืม
เอ๊ะเจ้าข
แต่ว่าถ้าเขาเข้าไปมันก็ต้องผ่านจุดนี้นะครับผม
องร้านเดิมเจ้าของตึกเดิมเนี่ยนะฮะเป็นใครฮะ
ก็ เป็นคนในจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับ คือตอนที่ไฟไหม้อยู่ลำปลายมาศผมก็หาที่พักของไม่ได้งี้ครับแต่ว่ามันมาได้บ้านหลังนี้โดยบังเอิญตอนช่วงหัวค่ำนะครับ
ยังไงฮะ
แล้วก็ช่วงมาอยู่ใหม่ๆคือบ้านนี้จะไม่มีคนพักมาประมาณ2 ปีแล้ว แล้วก็คนแถวนี้เขาก็บอกว่ามันอาถรรพ์มากบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่ได้อย่างนี้ครับ
อืม
ทำไมฮะทำไมครับ
แต่
อาถรรพ์ยังไงฮะ
มีการเจ้าของบ้านถูกรถชนตายอยู่หน้าบ้านนะครับ
เออ
แล้วก็ลูกชายเจ้าของบ้านถัดมาไม่กี่ปีก็ลูกชายเจ้าของบ้านก็ผูกคอตายตรงบันไดครับ
อืม
ตรงบันไดบ้าน
แล้วก็บ้านหลังนี้ก็จะเป็นไม้ตะเคียนทั้งหลังด้วยครับผม
อ๋อแล้ว ในบ้านหลังนี้เจ้าของเดิมเนี่ยเสียชีวิตกี่คนฮะมีเจ้าของบ้านแล้วก็ลูกแล้วก็มีอีกไหมฮะ
ก็2 คนนะครับ
สองคน
อืม
ครับผม
อ๋อเป็นบ้านไม้ทั้งหลังเหรอฮะ
เป็นบ้านปูนครับบ้านปูนกึ่งไม้
อ๋อ
แต่ว่าไม้เนี่ยที่เป็นส่วนเป็นไม้เนี่ยคุณวิทูลบอกทำมาจาก
คือเป็นไม้ตะเคียนทั้งหลังนะครับ
ครับ
ไม้ตะเคียนส่วนที่เป็นไม้นี่คือตะเคียนหมดเลยครับ
ครับแล้วคุณวิทูลมาอยู่บ้านนี้เนี่ยเช่าต่อจากใครฮะ
ไม่มีคนอยู่ครับแต่ก่อน
ก็
เข้ามาครั้งแรกก็คือมีป่าต้นไม้มีต้นกกอะไรสูงประมาณถึงคอครับ
อ๋อ
ผมต้องใช้คนเกือบ10 คนเกณฑ์มาทำความสะอาดอยู่วันนึงเต็มๆนะครับถึงเข้ามาอยู่ได้
แล้วเข้ามาอยู่เลย
ครับผมเข้ามาอยู่เลยครับ
เออเออ
แล้ว
ช่วงแรกก็มีเหตุการณ์แปลกๆเยอะครับมีการกลางค่ำกลางคืนมีคนเดินมีคนเปิดปิดประตูเหมือนมีคนใช้ชีวิตอยู่ในบ้านแต่ว่าเราไม่กลัวอยู่แล้วนะครับมีคนอาบน้ำอะไรอย่างนี้
เนาะโอ้ย
มีเสียงคนอาบน้ำด้วยเหรอฮะ
ครับมีผม
ไม่คุณวิทูลเข้ามาไม่ได้เช่าไม่ได้เสียเงินเช่าเหรอฮะ
เลย
อะไรนะครับ
ไม่ได้เสียเงินเช่าเลยเข้ามาอยู่เลยเหรอฮะ
ก็มาอยู่เลยครับเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกอยู่แล้วครับเพราะว่าไฟไหม้เราอยู่ลำไปมาจน
ใช่
ไม่มีที่พักแล้วครับ
แล้วคุณวิทูลหาเจ้าของตึกนี้ไม่เจอด้วยใช่ไหมฮะไม่รู้ใครเป็นเจ้าของเจอไหม
ก็ติดต่อกับเจ้าของรถอยู่ครับขอเช่าอะไรเขาทุกอย่างครับ
เจ้าของเดิมคือใครฮะ
ให้ เป็นคนแถวนั้นแหละครับ แต่ว่าเขาก็พยายามปิดเรื่องต่างๆนานาไว้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราก็ยังรู้จากชาวบ้านคนแถวนั้นเขาก็บอกรายละเอียดให้ฟังอยู่แต่ว่าเราก็รับได้ครับทำใจได้ครับ
อ๋อ คุณวิทูลมาอยู่นานแค่ไหนแล้วฮะ
เดือนเศษๆครับเกือบ2 เดือน
โหเดือนเศษๆเองเหรอฮะ
แล้ว
ครับผม
เดือนเสร็จๆนี่เจอเหตุการณ์แปลกๆทุกวันไหมฮะ คนอาบน้ำเสียงคน
ก็แทบทุกวันเลยครับ
เลอ
ครับผม
เคยเห็นจ่าๆเลยไหมฮะ
ไม่ครับส่วนมากจะมาเห็นแค่เป็นเสียง
เป็นเสียง
เป็นเงาเป็นคนเดินเพราะว่าบ้านมันพื้น ถึงบ้านจะเป็นตัวปูนแต่ว่าพื้นบ้านนี้ก็จะทำเป็นไม้ตะเคียนนะครับเวลาคนเดินมันจะรู้สึกกันทั้งบ้านเลย
คือพูดง่ายๆว่าคุณวิทูลเชื่อว่าที่เกิดเพลิงไหม้เป็นสิบสิบครั้งเนี่ยเป็นเรื่องอาถรรพ์ใช่ไหมฮะ
เพราะเป็น ก็เป็นเรื่องของอาถรรพ์แล้วก็ มันมีต้นเหตุอีกอย่างหนึ่งครับเพราะว่า3 ครั้งแรกนี้ มีคนเห็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็ มันติดที่ว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้เป็นลูกชายคนเดียวของ ไม่รู้ว่าใครจะเชื่อยังไงนะครับแต่ว่าผมเชื่อแล้วตอนนี้เป็นลูกชายของสัปเหร่อที่ว่าโดนปลดออกมา อายุก็เยอะแล้วครับ เป็นพวกเรียนของเงี้ยครับแล้วก็มีการเข้ามาไกล่เกลี่ยกับทางผม
แล้วเขา
ไกล่เกลี่ยว่าไม่อยากให้มีเรื่องมีราวอะไรกันแบบนี้ แต่ว่าทางผมก็คือไม่ยอมนะครับบอกว่าให้เป็นไปตามหน้าที่ของตำรวจ
ไม่แล้ว ลูกชายสัปเหร่อจะมาเผาร้านคุณวิทูลทำไมฮะ
ก็มันเป็นการต่อเนื่องครับจากลำปางมาครับมีการว่าจ้างครับ
อ๋อเหรอโอ้โห
ครับผม
อันนี้ประมาณ 3-4 ครั้งแรก
อันนี้3-4 ครั้งแรกเราแน่ใจว่าเป็นคนนะครับเราถึงได้ลงทุนซื้อกล้องวงจรปิดนะครับผม
แล้วต่อมาเนี่ย
พอมาช่วงหลังๆนี้พอกล้องจับได้ ช่วงแรกๆที่ว่ากล้อง มันมีการไหม้อยู่หลังที่เกิดเหตุเราก็พากันดีใจครับว่ากล้อง 2-3 ตัวจับได้เราก็ดีใจว่าคราวนี้โจรไม่รอดแน่อย่างนี้
ครับ
พอเรามาดูเราก็ต้องนั่งซึมกันหมดทั้งบ้านนะครับ มันไม่มีอะไรมีแค่คนของเราวิ่งเข้าไปดับไฟแค่นั้นเอง
ไม่มีใครเข้าไปเลยใช่ไหม
ไม่มีใครเข้าไปครับ มีทางเข้าทางเดียว
แต่ไฟลุกอยู่ข้างในแล้ว
ทางออกทางเดียว แต่ไฟลุกอยู่ข้างในแล้วครับ
มันมีปลั๊กไฟอะไรอยู่แถวนั้นหรือเปล่าฮะ
ไม่มีครับ